ครับ สวัสดีนะครับแม่ๆ นะครับ อยู่กับเราช่องแม่น้อยพังศรีนวลนะครับ วันนี้นะครับ อากาศร้อนนะครับผม เราก็พาศรีนวลนะครับ มาเล่นน้ำนะครับ จับลง จับ
จับลง จับลง
อ่ะ เต็มที่เลยนะครับแม่ๆ อากาศร้อนนะครับ โอ้ โคลนเต็มเลย ชมลง ชม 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 ถอย ถอย
ถอย ถอย
ถอย โอ้ ลงแป๊บเดียวนะครับ ถอยไป ถอย ถอย เออ <laughs> ดูควาญ สองควาญนะครับ จะมาเลี้ยงช้างนะครับ วันนี้น้องเอิร์ธกับควาญทิว <laughs> ขึ้นมาแล้ว มาแล้ว ครับ เดี๋ยวจะพาไปกินหญ้านะครับผม ไปกินหญ้าตรงนู้นนะครับ ตรงที่ตอฟางข้าวนะครับผม อ้าว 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 ไป จะพาศรีนวลไปเลี้ยงนะครับ อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ ลงแป๊บเดียวเอง <laughs> จะไปกินหญ้า จะไปกินหญ้า <laughs> กินตอฟางข้าวนะครับ อ้าว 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 โอ้ เดี๋ยวตะเลิดได้นั่น
ตะเลิดนี่นั่น
เออ เดี๋ยวตะเลิดได้นั่น
ย่างแฮง ย่างบ่ทันเลย
ย่างบ่ทันเลย โอ้ อ่ะ
ย่างแฮงโพด
ย่างแฮงโพด ย่างบ่ทัน
ย่างบ่ทันเสย ไปไกล
ย่างบ่ทันช้างเลย ครับ ใกล้ถึงแล้ว ห้าว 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 ตอนนี้ถึงตรงที่เราเลี้ยงแล้วนะครับ นี่เป็นตอฟางข้าวนะครับ มาปล่อยกินช่วงเย็นๆ นะครับ <laughs> แต่ตอนนี้เหมือนคันตัว ถูตัวก่อนนะครับ หลังจากที่ลงน้ำมา คัน คัน
แต่ว่ามันหูคันเป็นอยู่อะ มันต้องหูคัน
หูคันเป็น <laughs> น้องคิวบอกว่ามันหูคันเป็นอยู่บ่ ว่าซั่น โอ้ ขันตัวนะครับ ถูตัวก่อน เพราะว่าปีนี้ตอนที่คุณหมอมาฉีดยานะครับ ไม่ได้ฉีดนะครับ ไม่ได้ฉีดหนอนฉีดแมลง แต่ว่าเราใช้เหมือนกับยากินนะครับ ก็เลยได้แป๊บเดียวนะครับ เราไม่ได้ฉีด ถ้าคุณหมอมาอีกครั้งก็ต้องฉีดนะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับ เพราะว่าช่วงหน้าฝนแมงจะเยอะนะครับ ถูตัวก่อน ขัดผิว ถูตัว หลังจากที่เล่นโคลน <laughs> เล่นน้ำมา เมื่อเช้าก็เล่นไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ โอ้ คันตัวนะครับ ถูใหญ่เลยนะครับ โอ้ ถอย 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 ถอยมาพี่ พี่ เวียนมา มา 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 อันนี้เร็ว เร็ว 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 ลงฟังพี่ โอ้ ยังไม่ยอมนะครับ <laughs> มา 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 พอละ ครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะให้น้องเอิร์ธขี่เลี้ยงนะครับ <laughs> ถอย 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 เดี๋ยว หัวพี่ก่อน ติดโซ่อยู่นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ติดโซ่เดี๋ยวจะ <laughs> ไปทั่วนะครับผม อ่ะ ไปน้องเอิร์ธ บังคับเพื่อที่จะอย่าให้ออกนอกพื้นที่ นี่น้องเอิร์ธ สวัสดีครับ ครับผม วันนี้เด็กมาเลี้ยงช้าง <laughs> อ่ะ ส่ง ส่งเร็ว ส่งสูง ส่งดีๆ ส่งกัน กอดเลย สูง สูง ดีๆ สูง ไหน ขึ้นยังไง สูง หิว หิว สูง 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 ดีๆ สูง เออ สูง สูง เออ สูง โอ้ สูง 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 ลิงขี่ช้าง <laughs> โอ้ นั่น เก็บเอา
เก็บมา เก็บ
เด็กเลี้ยงช้างนะครับผม ต้องฝึกให้อยู่กับช้างตั้งแต่เด็กๆ นะครับ
เก็บมา
กินตอฟางครับ ตอฟางข้าว น้องคิวขึ้นบ่ อีกคนหนึ่งขึ้นบ่นั่น โอ้ แกงหัว <laughs> มา เอา ใส่ว่าสิเลี้ยงช้าง บ่กล้า <laughs> มานี่ก่อนเร็วเร็ว ขี่บ่ โอ้ย แกงหัวเลยนะครับ <laughs> ครับ ก็ ครับ บรรยากาศช่วงเย็นนะครับ อากาศร้อนนะครับ พาลงเล่นน้ำนะครับ แล้วก็มากินตอฟางนะครับ ช่วงเย็น ให้เด็กๆ มาขี่ช้างนะครับ เลี้ยงช้างตอนบ่ายนะครับ ก็กินไม่นานนะครับ ก็อิ่มนะครับ เพราะว่าตอฟางเนาะ อาหารเยอะนะครับ กินแป๊บเดียว ลาวเอา ลาวเอาข้าวเดียวนะครับผม <laughs> ถ้ามาช่วงกลางวันอากาศมันร้อนนะครับ เขาก็จะไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากก็จะเดิน แล้วก็จะเข้าร่มนะครับ อยู่ร่ม ตอนนี้ก็ 4 โมงกว่าๆ นะครับ ก็พอดีนะครับ ช่วงเย็น แต่ถ้าผูกตอนกลางคืนได้นี่ก็ อู้ นะครับ เดี๋ยวกลัวว่าจะกินบุฟเฟ่ต์เยอะเกินไปนะครับ เดี๋ยวจะอัดเกินนะครับผม ตอฟางข้าวเกี่ยวใหม่ๆ นะครับ ก็กินดี เขาก็จะกินได้ไม่กี่วันนะครับ เขาก็จะเหมือนกับจะจุดจะไถนะครับ ไถเหมือนกับฝั่งนี้ก็ที่เราเคยเลี้ยงนะครับ ก็ไถนะครับ เพื่อที่จะทำการหว่านนะครับ หว่านข้าวใหม่ เป็นไง โอ้ย ดูเด็กมาเลี้ยงช้าง น้องคิว สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีดีๆ หน่อยเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
วันนี้มาดูช้าง
มาดูช้าง ผมชื่ออะไรครับ
ผมชื่อ
น้องคิว น้องคิว เด็กชายอหย่าง เด็กชายอหย่าง ชื่อเด็กชายอหย่าง เข้าโรงเรียนชื่อเด็กชายอหย่าง บ่ <laughs> ครับ พาเด็กๆ มาเล่นนะครับ มาเลี้ยงช้างช่วงเย็นนะครับ มันไกลเติบ <laughs> ครับ ก็อากาศร้อนนะครับ ช่วงกลางวันนี้ร้อนมากๆ เลยวันนี้นะครับ ก็ได้พาลงเล่นน้ำนะครับ ก็ถ่ายคลิปได้แป๊บเดียวนะครับ ตอนเล่นน้ำ ตอนนี้ก็ได้พามากินฟาง ตอซังข้าวนะครับ ตอฟางนะครับ ดูคำฟาง นี่เขากินตลอดนะครับ กินอัดอัดตลอดเลยนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ถอย ถอย อ้าว ให้ถึงแค่เขตเขาเด้อ อย่าให้ข้ามไปนะ <laughs> เดี๋ยวเขาหว่านข้าวแล้วนะครับ ด้านฝั่งนู้นนะครับ ดูคำฟางเขานะครับ ดู ยัดใส่ ยัดใส่เลยนะครับ <laughs> อาหารบุฟเฟ่ต์นะครับผม กินอยู่หั่นก่อน หญ้างามๆ เฟียงงามๆ เขาก็เลือกนะครับ เลือกเหมือนกับว่าตรงไหนที่ตอฟางเขียวๆ นะครับ ตอฟางตรงไหนเขียวๆ เขาก็เลือกนะครับผม มา สิล้มได้นั่น <coughs> บรรยากาศยามเย็นๆ นะครับ แต่ว่า <laughs> มันอากาศร้อน <laughs> อากาศร้อนเกินนะครับ ก็เลยออกมาได้ช่วงค่ำๆ นะครับ พอดีนะครับ พอดี เพราะว่าก็กินไม่นานนะครับ สักชั่วโมงกว่าๆ นะครับ ก็อิ่มแล้วนะครับ เพราะว่าดูฟาง ดูคำฟาง คำข้าว อ้าว <laughs> อย่าล่อ อย่าล่อ <laughs> เด็กๆ ยังสิมาพี้บ่
ไปวะ ย่างไป
<laughs> เดี๋ยวสิตกคันนา ตกคันแทนั่นน่ะ โอ้ ดูนะครับ คำฟางเป็นยังไงครับ แม่ๆ ก็เลือกนี่ครับ ตรงนี้มันสดเขียวอยู่นะครับ เพราะว่ามันมีบางที่นะครับที่เขาว่าเขาแซมเนาะ เขาแซมใหม่นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยจะ ยังไม่แก่เท่ากับที่อื่นนะครับ ก็จะมีเขียวๆ อย่างนี้แหละครับ เขาก็จะเดินเลือกหากินนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ช่องแม่น้อยพังศรีนวลด้วยนะครับ สวัสดีครับก่อนน้องทิวเร็ว สวัสดีครับ <laughs> ครับ น้องทิวนะครับ แล้วก็น้องเอิร์ธนะครับผม ถอย สวัสดีครับ